สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ครูชื่อว่านางสาววรกานต์ รัตนวงศ์ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมานำเสนอในเรื่องอาหารจานเดียวและการประกอบอาหารจานเดียวนะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องอาหารจานเดียวและการประกอบอาหารจานเดียวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนที่เราจะเริ่มทำการเรียนการสอนกันก่อนดีกว่านะคะ ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อ 1 ค่ะ อธิบายหลักการการประกอบอาหารและการวางแผนการประกอบอาหารจานเดียวได้นะคะ ข้อ 2 นะคะ ปฏิบัติตามหลักการการประกอบอาหารและสามารถวางแผนการประกอบอาหารจานเดียวได้อย่างถูกต้องนะคะ ข้อ 3 ค่ะ เห็นคุณค่าการวางแผนการประกอบอาหารนะคะ และการประกอบอาหารจานเดียวค่ะ ค่ะเรารู้จุดประสงค์ของการเรียนกันไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มสู่บทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ อาหารจานเดียวนะคะ อาหารจานเดียวหมายถึงอะไร อาหารจานเดียวหมายถึงอาหารปรุงสำเร็จ 1 จานนะคะ มีคุณค่าอาหารที่ครบถ้วน 5 หมู่ และต้องมีปริมาณเพียงพอที่จะรับประทานได้อิ่มใน 1 มื้ออีกด้วยนะคะ โดยเนี่ยไม่ต้องรับประทานอาหารอื่นร่วมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่อาหารจานเดียวมักจะเป็นอาหารคาวมากกว่าอาหารหวานนะคะ นักเรียนพอทราบไหมคะว่าอาหารจานเดียวเนี่ยที่นักเรียนจะรู้จักเนี่ยมีอะไรบ้าง นักเรียนลองนึกกันไว้ในใจนะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยได้ยกภาพตัวอย่างออก มาให้นักเรียนได้ดูบางส่วนด้วยนะคะ นี่จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ชมนะคะ ภาพแรกค่ะจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ ภาพที่ 2 ก็จะมีข้าวมันไก่ค่ะ มีข้าวคลุกกะปิด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็จะมีข้าวผัดค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะคืออาหารจานเดียวที่มีสารอาหารครบถ้วน 5 หมู่ค่ะ แล้วก็รับประทานได้อิ่มใน 1 มื้อเลยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของหลักการประกอบอาหารจานเดียวนะคะ มีหลักการที่สำคัญดังนี้นะคะ อะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ คือมีประโยชน์อย่างไรนะคะ คือต้องมีคุณค่าอาหารครบถ้วนทั้ง 5 หมู่นะคะ ต้องเหมาะสมกับเพศและวัยของผู้รับประทานด้วยนะคะ ส่วนข้อ 2 ค่ะ ความประหยัดคือเลือกใช้อาหารตามฤดูกาลที่มีมากในท้องถิ่นนะคะ เพราะจะมีราคาถูกกว่าปกตินะคะ ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนอยากใช้สตรอเบอรี่นะคะ มาใช้ทำเมนูอาหารนะคะ แต่สตรอเบอรี่เนี่ยมักจะขึ้นเยอะมากกว่าปกติใน ฤดูหนาวนะคะ ถ้านักเรียนอยากทำเมนูที่มีสตรอเบอรี่ในฤดูร้อน นักเรียนก็อาจจะต้องจ่ายแพงหน่อยนะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เนี่ยจะขึ้นเยอะในฤดูหนาวนะคะ 3 ค่ะ ความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยคืออะไร ความปลอดภัยคือ ต้องเลือกใช้อาหารที่สดใหม่นะคะ แล้วก็ต้องล้างอาหารให้สะอาด ปรุงอาหารให้ปราศจากเชื้อโรคและพยาธิด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยโรคระบาดกำลังร้ายแรงนะคะ นักเรียนต้องดูแลอาหารการกินของนักเรียนให้ถูกสุขลักษณะเสมอนะคะ ส่วนข้อ 4 นะคะ น่ารับประทาน น่ารับประทานคือ ปรุงแต่งรสชาติอาหารให้อร่อย จัดจานให้น่ารับประทานให้มีสีสันนะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจของผู้รับประทานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นในเรื่องการประกอบอาหารจานเดียวนะคะ มีการวางแผนและการทำงานดังนี้ค่ะ ข้อ 1 นะคะ กำหนดรายการอาหารที่จะทำและเครื่องปรุงที่จะใช้นะคะ เพราะว่าเมื่อไรที่เราจะทำอาหารนะคะ เราต้องกำหนดรายการอาหารมาก่อนนะคะว่าอาหารที่เราจะทำเนี่ยต้องมีเครื่องปรุงอะไรบ้าง ส่วนผสมอะไรบ้าง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและเตรียมวัตถุดิบก่อนที่เราจะเริ่มทำอาหารนะคะ ข้อ 2 ค่ะ สำรวจอาหารสด อาหารแห้ง และเครื่องปรุงรสที่มีอยู่แล้ว ถ้าขาดเหลือสิ่งใดจึงค่อยไปซื้อเพิ่มเติมนะคะ ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อใดที่นักเรียนจะทำอาหารนักเรียนต้องไปสำรวจบริเวณครัวนะคะ ในตู้เย็นนะคะว่าเมนูที่นักเรียนจะทำเนี่ยวัตถุดิบส่วนผสมบางอย่างนักเรียนมีอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้านักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมค่ะ ซื้อแค่สิ่งที่เราขาดก็พอนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดด้วยนะคะ ข้อ 3 นะคะ เตรียมอาหารสด อาหารแห้ง เครื่องปรุงรส และอุปกรณ์ที่จะประกอบอาหารให้พร้อมนะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปในข้อ 1 นะคะ ก็คือข้อ 1 เนี่ยจะเป็นการกำหนดรายการอาหารใช่ไหมคะ ข้อ 2 จะเป็นเกี่ยวกับสำรวจอาหาร ขาดเหลือสิ่งใดค่อยซื้อเพิ่มเติม ข้อนี้ก็จะเป็นเราต้องเตรียมอาหารแล้วก็เครื่องปรุงให้พร้อมนะคะ ที่จะประกอบอาหารเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็สะดวกในการใช้งานนั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะ ประกอบอาหารตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะได้รับรสชาติที่อร่อยและก็ไม่ผิดเพี้ยนนะคะ อย่างในภาพตัวอย่างที่คุณครูได้ยกมา ก็จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบส่วนผสมนะคะ ของการทำข้าวมันไก่นะคะ เพราะถ้าเกิดเราเตรียมวัตถุดิบส่วนผสมที่ถูกต้องทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ รูปภาพก็จะออกมาเป็นดังภาพที่2นะคะ น่ารับประทานไหมคะ ข้อที่ 5 นะคะ เป็นการจัดตกแต่งอาหารให้น่ารับประทานนะคะ เมื่อเราเนี่ยทำอาหารเสร็จนะคะ เราต้องตกแต่งอาหารให้น่ารับประทานนะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจและทำให้อาหารเนี่ยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ เก็บล้างอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหาร และทำความสะอาดบริเวณที่ใช้เตรียมและประกอบอาหารนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่นักเรียนนะคะทำอาหารเสร็จแล้ว หลังจากที่ทำอาหารเสร็จเราต้องล้างทำความสะอาดบริเวณที่เราเตรียมอาหารให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะ จากการทำอาหารที่เราได้ทำไปนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณครูได้นำเสนอแล้วก็สอนในเรื่องอาหารจานเดียวและประกอบอาหารจานเดียวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูได้มอบหมายการบ้านนักเรียนทำทั้งหมด 1 แผ่นนะคะ นี่ก็จะเป็นการบ้านที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดหรือว่าทำใส่กระดาษ A4 ก็ได้นะคะ ให้นักเรียนออกแบบแผนภาพความคิดนะคะ เกี่ยวกับหลักการการประกอบอาหารจานเดียวนะคะ ตามความเข้าใจของนักเรียนเลยนะคะ พร้อมตกแต่งให้สวยงามนะคะ ลายมือเขียนให้ชัดเจนนะคะ อ่านออกแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ เสร็จแล้วถ่ายภาพลงในไลน์นะคะ เก็บรายงานไว้ให้ดีค่ะ ตอนเปิดเทอมนะคะ คุณครูจะเรียกเก็บแล้วก็ลงคะแนนให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ